ไม่ชื่อแล้ว
สวัสดีครับ
ดูตาเล็บจะมวยนะคะ
แล้วอ๋อครับชื่อชื่ออะไรครับครูครูชื่ออะไร
ชื่อแนตตี้ค่ะ
เน็ตดี
นัตตี้นะครับสอนสอน
กลางวันเป็นคุกอะคือหรือกะรีค่ะ
ครับขอให้เจริญนะคุณครูนะ
ค่อยได้เค้กหมากๆนะครับ
ช่วยเป็นหม้อที่ หม้อหลังหลักซ่าพูดตาม เป็นอย่าครับแล้วพูดเออ เป็นอะไรมา
เป็นอะไรมา
จะอีหรือ โยมที่ได้
เออ
อย่าไปมั่วมัน
เป็นอะไรมา
เป็นอะไรมา
โดนแทงมา
เดินแทง
โดนแทงตรงไหน
โดนแทงตรงไหน
โดนแทงตรงนี้
เดินแทงตรงนี้
ท่านหมอฉีดยา
ท่านหมอฉีดยา
ฉีด
ฉีดเออ
แค่นี้พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมกันเลยใช่ไหม
เออ
เล่นเลยสามสอง action
รอแฟน ป่านนี้ แฟนยังไม่มา รอนานแล้ว มดกัด เจ็บเจ็บ
โทษที รถเสีย มาไม่ทัน คิดถึง กอดหน่อย
ทำอะไรกัน แฟนเรา ปล่อย ไม่ปล่อยเต้ง
โอ้
เป็นอะไรเหรอ
โดนแทง
แทงตรงไหน
ตรงนี้
หมอฉีดยา
เออทีเลย ชึก
นั่งตายย่ายและบ้านครูก็เล่นกับแบบนั้น
เคยลาว
เป็นครู
หมอก็ต้องเล่นพอพอสิคะ แต่หมอใหญ่ไม่จะมารักษากับหมอค่ะแต่ต้องเอาเนี่ยมาฉีดยาแต่เธอเอาได้เป็นตรงไหนคะ
ครับกลางวันเป็นหม้อกลางคืน
เป็นกระเทย
ใช่ไหม เล่นนั่งในครูครับมันต้องใช้อารมณ์เข้าใจไหมมันต้องมีอารมณ์ในการแสดง
ใช่อารมณ์
ใช้อารมณ์สามสอง action ร้องนะ ร้อง
โอ้ย รอแฟน โอ้ย ป่านนี้ แฟนยังไม่มา โอ้ยหมดกัดเจ็บเจ็บโอ้ย
โอ้ โทษที โอ้ มาไม่ทัน โอ้ รถเสีย โอ้ กอดหน่อย
ทำอะไรกัน นั่นแขวนเรา ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อยเราแตง
เออ
โอ้
ข้ามนาย โดนแทง
แทงตรงไหน
ตรงนี้
งั้นหมอฉีดยาหน่อยนะ
ฉีดเลย
ใจ
กูติดครูรัชพัฒน์ที่ครับ
ใจ
ไม่ใช่อารมณ์เป็นนั้นเป็นนั่ง comedy
comedy
สนุกสนานเฮฮา
เออ
ให้มันเฮฮากันหน่อยได้ไหมสนุกสนาน
อืม
สามสอง action พร้อมมา
รอแฟน ป่านนี้ยังไม่มา กัดกัด เจ็บเจ็บ
เออตี รถเสีย มาไม่ทัน คิดถึงเกิดเลย
ทำอะไรกัน นั่นเป็นเรา ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อยเราแตง
เป็นไง
แจ้ง
เป็นไง
เกิดไม่ลง
ตั้งจียา
จะตั้งเอาเอาเรื่องค่ะลูกก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เอาเรื่องค่ะ
เธอ
ได้กับพ่อเอาว่าพื้นที่ได้เป็นคุณ
ต้องดี
ก่อนลุกนะ
ไม่ใช่ลุกหน้าแบบนั้นอันนี้กับบาเกิน
มันคืออะไร
เป็นนั่งคานท่าทำนั่นมันต้องมีจังหวะชาโคนจังจังหวะจังหวะ
อ๋อ
สามสองมา
ไม่โอ้
รอแฟน ป่านนี้ แฟนยังไม่มา มดกัดเจ็บ
โทษที รถเสีย มาไม่ทัน คิดถึง ก่อนหน่อย
ทำอะไรกัน ปล่อยเดี๋ยวนี้ นั่นแฟนเรา เฮ้ยปล่อยเดี๋ยวนี้ไม่ปล่อยเราแทงเฮ้ย ลุกกัน
ภูมิใจใต้ครับ